จากล่าสุดที่หนุ่มซิงซิงคนจีนนะดาราจีนเขาโดนประมาณว่าแก๊งค้ามนุษย์ลักพาตัวในไทยอ่ะทีนี้ก็เลยมีคนจีนครับเขาแห่ยกเลิกทริปเที่ยวตรุษจีนในไทยหลังจากที่มีข่าวดาราจีนหายตัวแหละ นอกจากจะมีดาราจีนคนนี้นะยังมีอีกหลายข่าวเลยที่หายตัวในประเทศไทยที่เป็นคนจีน แบบว่าจีนต้มจีนคือเขาก็รู้แหละครับว่าไม่ใช่คนไทยหรอกนะที่ปฏิบัติการอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าประเทศไทยเป็นทางผ่านไงแล้วเหมือนกับจะไม่ค่อยจะจับอะไรพวกนี้ได้สักเท่าไหร่ประมาณนั้นเขาก็เลยมองว่าไทยเนี่ยไม่ปลอดภัย แล้วก่อนหน้านี้นะเขาก็มีการจองนั่นจองนี่เพื่อที่จะมาเที่ยวในประเทศไทยไงก็ใกล้ช่วงตรุษจีนแล้วอะครับ ทีนี้เขาก็เลยแห่หาวิธียกเลิกก็คือหาวิธีคืนเงินต่างๆนานานะที่ได้จ่ายไปก่อนล่วงหน้าแล้วไม่อยากจะมาไทยแล้วหลังจากเหตุการณ์ซิงซิงเนี่ยแหละดาราจีน ก็มาจากสำนักข่าว South China Morning Post ของจีนครับ เขาบอกว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมากเลยที่เขาตั้งใจว่าจะเดินทางมาเที่ยวตรุษจีนในประเทศไทย ก็แสดงความกังวลในโลกออนไลน์กันโพสต์กันประมาณว่าทำกระทู้คำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยนะว่าประเทศไทยยังปลอดภัยอยู่ไหมสำหรับเราเนี่ย เรายังควรจะไปอยู่ไหมถ้าไปนี่อาจจะไม่ได้กลับบ้านเลยนะเพราะว่ามันมีขบวนการแบบนี้แฝงตัวอยู่ในประเทศไทย แล้วเป้าหมายของแก๊งค้ามนุษย์หลักๆเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นชาวจีนด้วยกันนั่นแหละเพราะว่า ชาวจีนสามารถพูดภาษาจีนได้เอาไปหลอกคนจีนด้วยกันได้แต่ก็ต้องเป็นคนจีนที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะถึงจะเข้าแบบว่าคุณสมบัติที่เขาต้องการซิงซิงก็เลยโดนไปครับ ส่วนที่มีคนไทยเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเนี่ยนะคือคนไทยส่วนมากสมัครเข้าไปทำกันเองแปลกไหมแต่คนจีนนี่เขาต้องลักพาตัว แต่ก็มีบางคนที่ตั้งใจไปทำนั่นแหละ ทีนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนที่กำลังจะมาเที่ยวไทยเนี่ยเขาก็ค้นหาวิธีการยกเลิกทริป แล้วก็หาวิธีขอเงินคืนนะจากเอเจนซี่นักท่องเที่ยว แบบว่าถ้าจะยกเลิกทริปเที่ยวประเทศไทยเนี่ยจะทำยังไงแล้วจะเอาตังคืนแบบไหน จากสถิติการค้นหาอะไรแบบนี้นะวิธีคืนเงินกับยกเลิกทริปเที่ยวไทยเนี่ยมีการค้นหามากกว่า 400,000 ครั้งครับเหมือนกับว่าเวลาเราค้นหาอะไรใน Google ใช่ไหมทีนี้มันก็จะบันทึกสถิติไว้ว่าคำค้นหาไหนมีคนค้นหามากสุดแบบนี้ ทีนี้ทางสื่อจีนเขาก็คิดว่าความวิตกกังวลเนี่ยเป็นผลกระทบมาจากเหตุการณ์ดาราชาวจีนซิงซิงนั่นแหละที่ได้หายตัวไปหลังจากเดินทางมาถึงประเทศไทย จนเป็นข่าวใหญ่แล้วมันก็แพร่สะพัดไม่ใช่แค่ในไทยนะในจีนก็ใหญ่เหมือนกันครับเพราะว่าเขาเป็นดาราจีนไง ทีนี้ทางอุ้งอิงก็บอกว่ากระแสในหมู่คนจีนที่กังวลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ยกเลิกทริปที่จะมาเที่ยวไทยเนี่ย จะต้องกำชับเรื่องภาพลักษณ์ว่ายังไง ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะมีกระแสปั่นในกลุ่มคนจีนว่าการมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่จริงอ้าว อุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่จริงครับ อุ๊งอิ๊งบอกว่าส่วนใหญ่นะมันเป็นเรื่องของข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริง แล้วก็ถูกปล่อยเรื่องนี้มาสักพักเพื่อที่จะเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย เพราะฉะนั้นขอพี่น้องประชาชนร่วมมือช่วยกัน เรามี connection กับประเทศจีนอย่างไรหรือว่ามีเพื่อนเป็นคนจีนเนี่ยก็ต้องช่วยกันสื่อสารด้วย และรัฐบาลเนี่ยก็ดูเรื่องนี้อยู่ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะ อ๋อไม่ได้นิ่งนอนใจเลยกลายเป็นทางผ่านให้เขาแบบสบายๆมานานหลายปีแล้วอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ